ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูฟักทอง
เดี๋ยวเราจะเด็ด ดอกฟักทองนะคะ ไปผสมกับยอดฟักทองอ่อนๆ เอาไปผัดกินนะคะทุกคน ดอกฟักทองนะคะ ผัดกินกับยอดเนี่ยรวมผัดรวมกันอร่อยมากๆเลย ฟักทองก็เริ่มติดลูกนะคะ เยอะมากๆเลยเนี่ย งามมากค่ะฟักทอง ตรงนี้ก็มีนะคะ ดอก มีเยอะมาก คือปลูกไว้ ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะคะ นี่ เดี๋ยวจะไปเด็ดตรงด้านโน้นอีกนะคะ ก็จะปล่อยไว้บ้าง แล้วก็เด็ดไปกินบ้างนะคะ ปล่อยไว้ให้แมลงนะคะ มาผสมเกสรนะคะ เขาจะได้ติด ลูกติดผลนะคะทุกคน แล้วก็บางส่วนก็จะเด็ดเอาไปผัดกินบ้าง ที่ปลูกไว้นี่คือไม่ได้มาผสมเกสรให้เลยนะทุกคนใช้ แมลงนะคะ ปลูกในไร่คือมันมันเยอะปลูกเยอะมาก ปลูกหลายต้นเลย ก็อาศัยแมลงนะคะ แมลงก็มี มีเยอะมากนะคะ แมลงที่มาคอยผสมเกสรให้เนี่ยค่ะ ติดลูกติดผลนะคะ เยอะอยู่เหมือนกัน นี่ งามๆเลยค่ะ ยอดก็คือแบบเยอะมาก ด้านนี้ก็มีอีกนะคะ ผลของฟักทอง อาจจะเด็ดยอดเด็ดดอกตรงนี้อีก ดอกฟักทองอ่อนๆเลย ปลูกไว้เยอะมาก รอบนี้ปลูกเยอะมากจริงๆ ก็คือแบบ ย้ายมาปลูกที่ไร่นะคะทุกคน ไม่ได้ลงคลิปยาวมานานแล้วนะคะ ปกติก็จะเล่นแต่ คลิปสั้นนะคะ วัน
วันนี้ก็เลยแวะมาทักทายนะคะ ก็มาแอบปลูกฟักทอง ปลูกแฟง ปลูกข้าวโพดนะคะ มีอ้อยด้วย กระเจี๊ยบก็มี แล้วก็มีมะเขืออีกนะคะ แล้วก็มีพริกอีก แต่เดี๋ยววันนี้ยังถ่ายให้ดูไม่หมดนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่ตั้งใจมาจริงๆเลยก็คือ มาจับยอดแฟงนะคะ ขึ้นค้างค่ะ เขาแตกยอดแตกแขนงมาใหม่เยอะมาก ไม่ค่อยได้มีเวลาออกมานะคะ เพราะว่าเลี้ยงลูกคนเล็ก ปกตินะคะ เวลาทำคลิปถ้าตอนที่เริ่มทำแรกๆ ทุกคนก็จะเห็นป๊อปนะคะ อยู่กับ หมานะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยหมาตัวนั้นอะ ออนิวอะค่ะ เขาตายไปแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำคลิปมานาน ไม่ได้ค่อยได้ลงมาเลย แล้วก็พอตอนนี้พอมาลงใหม่ทุกคนก็แบบบางคนก็ตกใจนะคะ มาดูอีกทีนึงมีลูกแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้มีลูกแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็มีสองคนแล้วด้วยนะคะ ที่มาด้วยนี่ก็คือน้องระดานะคะ คนโต ส่วนคนเล็กนะคะ เพิ่งได้หนึ่งเดือนนะคะ ตอนนี้เขาหลับแล้วก็เลยได้มีเวลาออกมาที่ไร่ มาดูแลผักที่เราปลูกนะคะ มาจับยอดแฟงค่ะ เขาเลื้อยแบบเยอะมากนะคะ ทุกคน ยังไม่ค่อยได้มาใส่ปุ๋ยมาบำรุงอะไรมากเลยค่ะ ทุกคน แต่คือแบบงามมาก น่าจะเป็นเพราะว่าดินตรงนี้ไม่เคยปลูกด้วยนะทุกคน ปกติก็จะปลูกแต่มันสำปะหลังนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเปลี่ยนมาปลูกผักแล้ว เพราะว่าเรามีความตั้งใจว่าเราจะทำคลิปลง YouTube นะคะ ให้บ่อยขึ้นนะคะ ทุกคนที่บ้านก็คือแบบมันไม่ค่อยมีพื้นที่นะคะ ก็เลยตรงเนี้ยมันมีอยู่ประมาณสามงานนะคะ ทุกคนก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวปีนี้ก็คือจะปลูกผักแล้วก็ถ่ายคลิปลง YouTube นะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะ ก็ปีนี้ก็กลับมาแล้วนะคะสำหรับคนที่ติดตามตอนแรกนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ตอนนี้ช่องก็มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น กว่าคนแล้วนะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีคลิปปลูกพงปลูกผักอะไรแบบนี้มาลงอีกเยอะๆเลยนะคะ น้องระดาก็คือแบบตอนนี้ก็คือแบบกำลังซนนะคะ แบบเห็นเราทำอะไรเขาก็อยากจะแบบทำด้วยนะคะ อยากช่วยแต่ก็ตามภาษาเด็กนะคะ ทุกคน เขาก็จะมีความแบบซนดื้อบ้าง จะไปไหนก็คือแบบตามตลอดเพราะว่าเราเลี้ยงเองนะคะ เขาไม่ค่อยได้อยู่กับใคร ก็จะติดตัวติดกันตลอดเลยแล้วก็ไม่ได้มาไล่นานหลายวันเลย สี่ห้าวันเลยอ่ะ วันนี้พอมาจับยอดนะคะ ก็มาเจอแฟงนะคะ ทุกคน แฟงของป๊อปก็คือแบบกำลังติดผล ติดผลแล้วนะคะ นี่ลูกแฟงค่ะ อ่อนๆเลย เดี๋ยวรอให้เขาใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนะ เราก็จะเก็บไปทำอาหารนะคะ นี่นี่ยังไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะเนี่ยทุกคน แต่คือแบบงามมาก ติดผลแล้วนะคะ ติดผลหลายลูกเลยตอนนี้ เพราะว่าเขาเริ่มแบบออกดอกเยอะมากนะคะทุกคน แล้วก็ติดผลเยอะเลย ไม่ได้ผสมเกสรนะทุกคน อาศัยแมลงเอา เพราะว่าปลูกในไร่มันพื้นที่มันโล่งแล้วมันก็เยอะนะคะ แล้วก็บวกกับไม่ค่อยมีเวลามาผสมให้ด้วยอ่ะ นี่ขนาดใช้แมลงนะเนี่ย อาศัยแมลงฝากเทวดาดูแลนะทุกคน <laughs> มันก็คือแบบยังติดลูกให้อ่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าจะพาไปทำอะไรอีกนะคะทุกคน ฝากคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า